ที่ 73 <laughs> เช่นนี้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ชวนเหอ เจ้าฟื้นขึ้นมาตั้งแต่ตอนใด พี่เหยินฉิน อยู่ที่นี่เป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ ฝันไปเถอะ คือว่าชวนเหอ เจ้ากลับบ้านไปพร้อมกับพวกเราดีหรือไม่ ฮ่าฮ่าบ้าน ข้ายังมีบ้านอยู่อีกงั้นเหรอ จะไม่มีได้อย่างไร กันเราสำนักชินฮัวเป็นบ้านของเจ้าเสมอนะ ใช่ พวกเรารอคอยให้เจ้ากลับไปอยู่นะ ช่างเถอะ ไม่มีใครสามารถเข้าใจข้าได้จริงๆหรอก ชวนเหอ ช่างเถอะ ข้าว่าปล่อยเขาไปสักพัก เขาคงต้องใช้เวลาสักพัก หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เอาล่ะ ชวนเหอ เขามีความคิดของเขาเอง พวกเราก็ไม่ต้องไปบังคับขู่เข็ญเขา พวกเราก็ตามหามู่หยุนจนพบแล้ว ถึงยังได้พบกับเต่าเย่ แล้วก็ตู้อันด้วยเช่นนั้นพวกเราก็กลับบ้านกันเถอะ เย้ ก่อนที่จะเดินทางออกจากถงยู่โจว พวกเราไปทักทายพี่ใหญ่สือกันก่อนดีกว่า พี่ใหญ่สือ เอาจือ เชื่อก็บ้าแล้ว ใครเขาทักทายกันแบบนี้เล่า โชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ใหญ่สือ พวกเราจึงได้ตามหามู่หยุนได้สำเร็จ เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าตามหาศิษย์จนพบก็ดีแล้ว คารวะท่านเจ้าเมือง เจ้าก็คือศิษย์ของอาจืองั้นหรือ หน้าตาน่ารักใช้ได้เลยนี่ <laughs> แม้กระทั่งมู่หลงเฉายังเป็นเช่นนี้ เขาไม่ธรรมดาจริงๆ ศิษย์พี่นับถือ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับจอมมารเช่นนี้ดีหรือแล้วหรือ เป็นพี่เป็นน้องแล้วจะยังไง เรามู่หยุนเองก็เป็นจอมมารเหมือนกันไม่ใช่หรือ จริงด้วย นี่คือ น้องหยาน ศิษย์คนนี้ดูไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ ในเมื่อเจ้าเองก็มิได้มีเรื่องอันใดแล้วมิสู้พักอยู่ที่นี่ต่อสัก2-3 วันก่อน ก่อนหน้านี้เวลามีจำกัดนัก ข้ายังไม่ทันได้ต้อนรับเข้าสู่พวกเจ้าอย่างดีเลย แย่แล้ว ภารกิจของนิกายฮัวหลิน ฮ่าฮ่า วางใจได้เลย ก่อนหน้านี้ข้าได้สั่งให้ ซ่งชวนหยาง ปล่อยคนแล้วคิดว่าอีกประมาณ เดี๋ยวทุกคนก็คงกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ ในเมื่อพวกเจ้าเองก็ไม่ ติดอะไรงั้นพวกเราก็เที่ยวเล่นอยู่ที่เมืองเชียงชูกันสัก2-3 วันเถอะ เดี๋ยวก่อน โม่ชางชวน ใช่หรือไม่ ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าโดยลำพัง ท่านมีอะไรหรือ เจ้าคิดว่าเรื่องนี้จะปกปิดไปได้อีกนานแค่ไหนกัน ตอนที่74ขนมพวกนี้อร่อยจริงๆ เดี๋ยวเอาไปฝากต้านต้านด้วยดีกว่า เป็นแค่มนุษย์กระจอกกระจอก แต่กล้ามาเสนอหน้าที่นี่ โอ้ยใครน่ะ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าไม่เคยสั่ง สอนเจ้าหรือว่าอย่าไปเที่ยวรังแกผู้อื่นนะ <laughs> ในที่สุด ก็มีที่ให้ระบายอารมณ์แล้ว เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ลุกขึ้นได้หรือเปล่า ขอบคุณท่านพี่สาว มาก ยื่นมือเข้ามาช่วยข้า ข้าซาบซึ้ง จนไม่รู้จะตอบแทน เช่นใดดี เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ในตอนที่เขา บำเพ็ญตบะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเล็กน้อย ทำให้ไม่สามารถใช้พลังได้ อีกอย่างข้าเป็นคนเนื้อหนังหยาบกระด้างทนต่อการถูกทุบตี เช่นนั้นก็ไม่ควรโอ้อวดจนตนเองต้องบาดเจ็บนะ พี่สาวเองก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้เพิ่งจะใช้เวทต้องห้ามไปร่างกายท่านรับไหวหรือ เจ้าดูออกได้อย่างไร ทั้งๆที่พวกจูจือเองก็ยังมองไม่ออกเลยแท้ๆ ทุกคนล้วนมีความลับของตัวเองนะขอรับท่านพี่สาว ดวงเนตรสวรรค์ราชสวรรค์ สามารถแยกแยะสวรรค์ สิ่งบนโลกได้ แค่ดูก็รู้แล้วว่าความสามารถพิเศษ สุดขี้โกงนี้มีไว้สำหรับตัวละครหลักอย่างหลงเฮ่าเทียน อย่าบอกนะว่า เด็กคนนี้คือ บุตรแห่งโชคชะตา เจ้ามีชื่อว่าฉีหลานใช่ไหม อยากจะไปกับพี่สาวคนนี้หรือไม่ ต่อไปจะไม่มีใครกล้ามารังแกเจ้าอีกอย่างแน่นอน ดังนั้นเจ้าก็เลยเก็บเด็กที่ไหนไม่รู้ติดมือมาด้วยเนี่ยนะ ฉีหลานน่าสงสารมากๆเลยนะ ถูกพ่อแม่ทิ้งเอาไว้ที่นี่ตั้งแต่เด็ก แถมเพราะว่าเป็นมนุษย์ก็เลยมักจะถูกฝ่ายจอมมารรังแกเอา ท่านอาจารย์ที่นี่คือถิ่นของฝ่ายจอมมาร เด็กคนนี้มีที่ที่มาที่ไปไม่แน่ชัด ท่านจะใจอ่อนง่ายๆ แล้วพาเขากลับไปที่นิกายของพวกเราไม่ได้นะขอรับ ทั้งๆที่มีข้าอยู่ทั้งคน เหตุใดยังคิดจะไปเก็บเด็กที่ไหนมาเพิ่มอีก ศิษย์น้องลืมไปแล้วหรือ ว่าเจ้าเองก็เป็นคนที่ถูกท่านอาจารย์ยานเก็บมาเหมือนกันนะ ตอนนั้นเจ้ายังเป็นแค่ไข่ดำๆอยู่เลยนะอี ยังไงข้าก็ไม่เห็นด้วย ที่อาชวนกล่าวมาก็มีเหตุผล แต่ว่าเด็กคนนี้ก็น่ากังวลใจจริงๆ จริงสิ ศิษย์พี่ ข้าขอคุยกับท่านตามลำพังหน่อย อะไรเรา เจ้ายิ้มแบบนี้ ไม่เคยมีเรื่องดีๆเลย ที่ข้าอยากจะรับเลี้ยงเด็กเลี้ยงเขาไม่ใช่แค่เพราะเขาน่าสงสารหรอกนะ ฉีหลานคนนี้อาจจะเป็นดวงเนตรราชครูสวรรค์ที่มีในตำนานเล่าขานกันก็ได้ ก็คิดอะไร ก็แค่เป็นดวงเนตรราชครูสวรรค์ เจ้าพูดจริงหรือ เด็กคนนี้แค่มองตาเดียวก็รู้จุดอ่อนของคนอื่นแล้ว ยากที่จะไม่ให้คนคิดไปถึง ขอเพียงเด็กคนนี้สามารถเข้าร่วมกับสำนักเชียนฮัว ความฝันที่จะพลิกฟื้นสำนักให้กลับมารุ่งโรจน์ก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ข้าว่านะ เจ้าเด็กฉีหลานนี่ดูๆไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะ ให้เขากลับไปที่สำนักกับพวกเราด้วยก็แล้วกัน ขอบคุณท่านมากที่เมตตาข้า ศิษย์พี่ท่านดูสิเด็กคนนี้เชื่อฟังมากเลยนะ ท่านเจ้าเมือง ท่านหมายความว่าเช่นไร เจ้าคือคนที่รู้ดีที่สุด จะไม่รู้ได้อย่างไร ว่าในใจนางมีคนที่ภักดีมาตั้งนาน แล้วแต่เจ้ากลับแอบเก็บตาประทับนั้น เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าหากภายหลังนางรู้เข้าจะเกิดผลลัพธ์เช่นไร สบัด ข้ามีวิธีของข้า มิต้องให้ท่านเจ้าเมืองมาลำบากเป็นกังวล อย่าลืมล่ะว่าพวกเจ้าเป็นศิษย์กับอาจารย์ต่อให้ไม่มีเขาคนนั้น ก็จะต้องมีคนอื่นปรากฏขึ้นมาข้างกายนางอยู่ดี ข้าไม่มีทางให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน